ที่ Google Classroom ใช่ไหมฮะแล้วเราก็มาที่แอปนี้นะคะ แอปนี้จะเป็นโปรแกรมในการแต่งรูปโปรไฟล์ โอ้สังเกตไหมไม่กี่วันนี้เองที่ผ่านมาเนี่ย คนเล่นกันกระหน่ำในโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ใช่ไหมฮะ โปรแกรมนี้นักศึกษาก็กดไปที่คำว่า shoot photo นะคะ กดไปที่คำว่า shoot photo นะคะ ที่ shoot photo เราก็ไปเอารูปมาฮะ รูปเดียว รูปเดียว รูปอะไรได้หมดเลยนะ รูปหมูก็ได้นะ เดี๋ยวครูเล็กจะทำให้ดู ถ้าเป็นรูปที่แบบว่าออนไลน์นะแต่ เอ ไอ มันจะจับ มันจะวิ่งเนี่ย มันจะวิ่งล้อมก่อนว่าเห็นใบหน้าไหมนะคะ มันจะวิ่งอยู่ห้า step เอที่พี่แป๋วมาเห็นไหมได้ละ เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะมีคำว่า new profile นะฮะ profile pic dot com ถ้าเราไม่ชอบรูปสไตล์นี้ ถ้าเราเลือกแบบที่หนึ่งเนี่ยเขามีทั้งหมดสี่แบบเห็นไหมฮะเขามีทั้งหมดสี่แบบนะตรงข้างบนเนี่ย แต่เขาก็มีมากมากกว่านั้นข้างล่างฟิลเตอร์ให้เลือกอีกสี่แบบเนี่ยข้างล่างเนี่ยที่พี่แป๋วถามอ่ะยังมีทางเลือกมันก็ยังมีให้เลือกอยู่สี่รวมแล้วประมาณแปดรายการอ่ะแปดรายการลองไปเล่นดูนะแปดแปดรูปจริงๆนะฮะเนี่ยนะคะมันจะเปลี่ยนไปนะซ้อนหรือแบบนี้ที่พี่แป๋วทำเมื่อกี้หรือจะเป็นแบบนี้ หรือจะเป็นแบบนี้ขายตูนมีเนาะพอใจก็กดดาวน์โหลด หรือเมื่อกี้เห็นน้องนัน snipping มาอย่างเงี้ยหรือ capture มา ถ้าไม่เอารูปนี้มันง่ายสุดๆนะคะเราก็ change photo มา ไปเปลี่ยน สมมุติคุณเล็กจะเอารูปรูปหมูนะลองเอารูปหมูมาเล่นนะ บางทีมันใช้ เอ ไอ ฮะโปรแกรมนี้มันใช้ เอ ไอ อ่ะตอนนี้คุณเล็กเอารูปหมูที่เรา capture เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ไหมหาหาหน้าไม่เจอ หา face ก็คือหาใบหน้าไม่เจอ เมื่อหาใบหน้าไม่เจอ เขาก็จะต้องเอ่อไปเอ่อหนีอ่ะสมมุติเราหนีไปใช้ตัวอื่นอ่ะคุณเล็กใช้รูปนี้
こういうふうに何回か動きが
ที่
こうやって、まあ、まだこんなふうにっていう、まあ、何回
นะคะมันก็ไม่เจออีกอะถ้าไม่เจอมันก็จะหาไม่ได้นะคะ เราก็ต้องไปหารูปที่สามารถจะทำจะทำให้กับรูปของเราได้นะคะอ่ะลองดูรูปนี้ สนุกฮะแต่คนเอารูปไปนั่งทำเขาก็จะเขาก็จัดการให้เป็น new profile pics นะคะ เอาไปเล่นไปเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ได้เนี่ยอ่าเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ นะคะครูเล็กก็สอนยังเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่มเติมให้ นะคะเราก็สามารถตัด นะคะหรือ capture หรือดาวน์โหลดได้เลย เห็นพี่ไก่ส่งมาแล้วเห็นหลายคนส่งมานะคะ ก็เอาไปเล่นดูนะฮะก็จบละนักศึกษาก็ทำเสร็จแล้วนักศึกษาจะมาส่งใน Google Classroom ในห้อง Stream ก็ได้ หรือนักศึกษาส่ง ครูเล็กยังไม่ได้ทำเวิร์กช็อปให้อะค่ะ ยังไม่ต้องส่งก็ได้ เนี่ยมันก็จะจับวิ่งจับหารูป ไม่ได้ถ้าไม่เจอมันก็จะเป็นอย่างนี้บอกว่าไม่พบ face is not uh, found ไม่พบนะคะต้องต้องไปคือบางที รูปที่เราที่เราไปเลือกเนี่ยมันไม่ไม่สามารถที่จะสืบค้นได้อะค่ะ เราก็อาจจะต้องไปหา เนี่ยสมมติสมมติครูเล็กเอารูปหมู่ที่บ้านอ่ะผู้ปกครองโอเคลองดูดิมันจะจับเจอไหม นะ เอ ไอ นะคะเขาใช้ เอ ไอ ถ้าเจอเขาก็จะอ่าเขาเจอเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ดูนะคะ นี่ฮะเห็นไหมคะก็จะเจอเจอประมาณนี้เห็นไหมน่ารักไหมฮะก็คือถ้าเขาเจอรูปประเภทนี้เนาะเจอแล้วเขาก็จะได้ติ่งหนึ่งอะตรงเนี้ย ไปเล่นดูนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเดี่ยวเรานะ รูปที่บ้านเราอาจจะใช้รูปที่บ้าน รูปเดียวหรือรูปหมู่ได้หมดเลย นะคะพี่พี่แป๋วไปแต่งได้เลยฮะ นะคะอันนี้ยังไม่ได้สอนเยอะก็สอนแค่แอปตัวนี้แองเดี๋ยวก็จะมีพวกโปรแกรมที่พี่แป๋วเล่นน่ะนะคะ Zepeto อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องใช้จากมือถือนะคะ เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้เป็นรูปหมู่เนี่ยรูปหมู่เราลองดูว่าเราถ่ายแบบเซลฟี่กี่คนนะคะเราก็ลองเล่นดูนะคะเขาก็เขาจะใช้ เอ ไอ จับอ่ะคุณเล็ก โปรแกรมนี้ออกมานะโอ้โหคนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ